Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the ground, locking it just like that.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
อ่าเออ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  ก็สวัสดีเพื่อนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผม เจสซี่ตลอดนะเออใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กด subscribe ผมหน่อยเพื่อนเออ วันนี้ก็มาอยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์กันอีกเช่นเคยนะ โบนัสไทม์ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะเพื่อนๆแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยแชร์เกมแตกลงในกลุ่มกันเยอะแยะมากมายหลากหลายเกมเลยเออใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนๆอ๋อ เออ วันนี้ก็ อยู่กับเกมโบนัสไทม์นะเกมมาจองเวหนึ่งนะเออ เขาแจ้งมาแล้วว่ามาจองเวหนึ่งแตกนะเออนะตอนนี้นะเวลานี้นะเพื่อนเออแต่ผมจะไม่บอกเพื่อนๆว่าเวลาไหนนะเอออยากให้เข้าไปตามในกลุ่มดูนะเพื่อนเออยูทใหม่ที่ฝากครั้งแรกสามร้อยจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์สาวถาวรนะเพื่อนเออ วันนี้ก็มาเล่นเกม มาจองเวหนึ่งนะเพื่อนเออทุนมาแปดสิบสามบาท วันนี้มีสูตรโกงมาเล่นเอา เออมาถึงก็เริ่ม bet โหดไปเลย bet เจ็ดไปเลยเพื่อนๆอย่าไปหวั่น bet เจ็ดสักสิบหมุนไปเลยเออ bet เจ็ดสิบหมุนไปเลยโอ้เป็นไงแล้วมาหรือเปล่า ยังไงอุ้ยสองสามทียังไม่มาแต่ดอกท้าย มันต้องมาแน่นอน แต่กูจะหมดก่อนหรือเปล่าไอ้เหี้ยเอาทุนมานิดหน่อยเองวันนี้ เอาทุนมานิดหน่อยเองวันนี้เออคือแบบอะไรครับเนี่ย คือแบบ แล้วเงียบโหแล้ว ผมเอาทุนมาแค่แปดสิบสามบาทนั้นอุ้ยแล้วดอกนี้สองร้อยกว่าบาทโอ้โห มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าดอกเดียวเฮียนี่เกมบั๊กหรือสูตรโกงกูนี่เนี่ยหรอ เออแล้วดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เท่าไหร่สามร้อยสิบเจ็ดบาทเพื่อนโอ้โห สุดติ่ง สุดติ่งไปเลยเพื่อนเออมาดิ ได้เรื่องเลยเออนะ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 แล้วก็จบกันไปที่เรียบร้อยสิบหมุนแค่สิบหมุน bet เจ็ด ได้กำไรมาสามร้อยสามสิบบาทโอ้โห ไปและไปต่ออีกสิบหมุน ต้องเล่นเป็นหลายๆรอบเลยเพื่อนเออเล่นแบบสับหลอกเกมมันอ่ะเพื่อนเออ สับหลอกเกมมันไปเลยอย่าไปหวั่นว่าจะหมด เราต้องสู้โอเค โอเค Are you ready? What the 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 what it it what it it what it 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 แล้วจะเข้าหรือเปล่า แต่กูว่าเข้าแน่เพราะมันมีห้าขีดอยู่แล้ว กูว่าเข้าแน่มันมีห้าขีดอยู่แล้วไม่ต้องลุ้นเลยไอ้เหี้ยเออแล้วยังไง มันเข้าที่เบ็ดเจ็ดโอ้โหและสี่ตัว และสี่ตัวเมื่อสิบสี่หมุนโอ้โห my god มายังไงครับเนี้ย โอ้โหกูละสวรรค์เลยนี่เกมบั๊กหรือว่าสูตรโกงกูเนี่ยโหลเมื่อน อือหือ สวย ยังไงต่อโอ้โห โอ้ยแปดหมุนแล้วเจ็ดหมุนสุดท้ายแล้วยังไงเออมาหน่อย ขอเถอะมาหน่อยเถอะไอ้เหี้ยมึงสาเข้าให้กูดีใจแล้วอะ สาเข้าให้กูดีใจแล้วมาหน่อยโหล มาหน่อยย่า สามสิบสามบาทแล้วโอ้โหเหี้ยแจกจะบอกนะว่าแจกหนึ่งร้อยได้อีกสี่หมุนไม่เป็นไร อีกสี่ห้าหมุนแล้วตอนนี้สิบเอ็ดบาทแล้ววายสองตัวยังไงสิบหกบาทมาแล้วไอ้เขียวช่องแรกหรือเปล่าโอ้โห ไอ้เขียวช่องแรกมาก็ไม่ได้นี่ว่าไอ้เหี้ย และแจกไม่ถึงร้อยคือแบบเกินปุยมุ้ยแล้ววายดอกนี้มาหกสิบสี่บาทมาต่อห้าขีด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 แถวแรกลูกห้าขีดแถวแรกลูกโอ้โหเหี้ยไม่มา และดอกนี้ได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทโอ้โห เบ็ดเจ็ดแตกไม่ถึงห้าร้อยคืออะไรครับเนี่ย เกมบั๊กหรือเกลือ อุ้ยห้าร้อยเพื่อนสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดและกำไรมาห้าร้อยแล้วโอ้โหดอกนี้ได้มาสามร้อยห้าบาทโอ้โหกูว่าอะไรมึงมาตอนสุดท้าย พระเอกเหรอมึงอะหืม มาตอนจบอะฮะ เออแล้วเรารวมมาแล้วได้มาห้าร้อยสามสิบหกบาทโอ้โห ก็ได้เรื่องอยู่นานเพื่อนเออเบ็ดเจ็ด เขาฟรีได้มาห้าร้อยกว่าบาทเออแล้วมาเรื่อยๆแล้วยังไงอีแดงช่องแรกก็คุยแดงช่องแรกไม่มาอย่างนี้เดียวเองอ๋อมาปั่นเองไปก่อนปั่นเองสักสี่ อ่ะหนึ่งสองแล้วก็สาม แล้วก็สี่ แล้วก็ห้า แล้วก็ห้าอีกแล้วก็จะเข้าหรือเปล่าแล้วก็จะเข้าหรือเปล่าเพื่อนเออเออเออโอ้โห เพื่อนเพื่อน เข้าอีกแล้วเบ็ดเจ็ดแล้วเจ้าเพื่อน โอ้ โห เข้าอีกแล้ว เฮีย คืออะไรครับเนี่ย คืออะไรครับโอ้โห เข้าอีกแล้วจ้ะน้องห้าสิบหกบาทแล้วดอกนี้ยังไงต่อโอ้โหยี่สิบแปดบาทแล้วหมามาดอกนี้มาจังๆเลยห้าสิบแปดบาทเพื่อนแล้วมาต่อดิเออสวยงามหนึ่งร้อยห้าบาทแล้วยังไงต่อโอ้โห ไอ้เหี้ยดอกเดียวคอมโบดอกเดียวได้มาสองร้อยสี่สิบเจ็ดบาทเพื่อนเอ้ย ไอ้เหี้ย คือแบบปังไม่ไหวเลยปังไม่ไหวเลยละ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  แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อโอ้โหหนึ่งร้อยสองบาทแล้วดอกนี้ไอ้เขียวอืม ช่องแรกไม่เข้าว่ะเฮ้ย เออแล้วหมามาตัวแรงมาแล้วดอกนี้ยังไงโอ้โหเฮียคืออะไรวะเนี้ยเอ้ย โหล มาหน่อยก็ได้มั้ง มาหน่อยก็ได้มั้งเฮ้ย ยังไง ยังไงเพื่อนโอ้โหแล้วดอกสุดท้ายไม่มานะจ๊ะ ได้น้อยกว่าเมื่อกี้กับที่ต้องเข้าก็ได้นะเสียใจอ่ะเออมามาหนึ่งกูเปิดเทอร์โบแล้ว กูสามสิบหมุนเลยละกันเพื่อนเออกูสามสิบหมุนเลยกูไม่ได้ว่านอยู่แล้วไอ้เหี้ยโอ้แล้วดอกนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทโอ้โหเปิดเทอร์โบทีเดียวเกมแม่ง bug เลยเปิดเทอร์โบทีเดียวเกมแม่ง bug เลยเพื่อนโอ้ยหนึ่งร้อยแปดสิบสองบอทนี่โอ้ไม่ได้วันอยู่เลยเย็นแม่ไอ้วัดดอนนี่เออมาแล้วตอนนี้โอ้ยเลยเออโอ้ย เย็ดแม่เอออืมไหนหยิบลองบัด เออมาต่อนี่มาต่อมาต่อ มาต่อต่อต่อ แล้วกำไรตอนนี้มาหนึ่งพันสองร้อยกว่าบาทแล้วนะเพื่อนเออกำไรตอนนี้มาหนึ่งพันโอ้โหแล้วตอนนี้หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทเพื่อนใครที่อยากแตกดีๆผมอยากรู้เวลาการแตก โบนัสแตกเวลาแตกเวลาเกมแตกก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนเออแล้วดอกนี้ได้มาสองร้อยเจ็ดสิบเอ้ยสองร้อยเจ็ดแบบโอ้แล้วกูสมองเบลอร์ไปเนี่ยฮัลโหล เออพูดผิดพูดถูกพูดถูกพูดวกวนไปมาอยู่นั่นแหละเพื่อนเออ ก็เพื่อนคนไหนที่อายุต่ำสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะ ไม่แนะนำไม่เล่นเลยทำตามไปเด็ดขาดดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะเออ เออโอเค Are you ready และดอกนี้มามานะหนึ่งร้อย ไอ้เหี้ยปังๆไปเลยปังๆไปเลยเพื่อนๆเลยและดอกนี้และดอกนี้ยังไง combo ไปเรื่อยๆลูก combo ไปเรื่อยๆลูกโอ้โห ดอกเดียวดอกนี้ดอกนี้ปังๆเลยดอกนี้ปังๆไปเลยดอกเดียวดอกเดียวดอกเดียวเออได้มาเท่าไหร่ ได้มาเท่าไหร่ละเออ ก็เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปผมแล้วก็กดไลค์กด subscribe ผมหน่อยนะเพื่อนเออ ไอ้เหี้ย และดอกนี้ อือหือเจ็ด ร้อยเก้าสิบสามบาทเออโอ้โหแตกดีจริงๆ bet เจ็ดนะเพื่อน bet เจ็ดไม่เจ็บนะจ๊ะเออแล้วก็มาอยู่ที่ bet สิบไปเลย bet สิบแล้วหมุนไปเองไปก่อนแล้วยังไงเออเปิดเทอร์โบไว้นะเพื่อนมาดิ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 โอ้โหโอ้โหยังไงเออสวยงามสิบหกบาทแล้วยังไงต่อหืม มาดิมาดิน้องมาดิน้องมาดิน้องโอ้โหมาจริงมาจริงๆโอ้หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทยังไงต่อแล้วยังไงต่อ ขอโทษเพื่อนๆขอโทษ เออแล้วกำไรมาสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาท เออ ก่อนเมื่อวันไหนที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอเข้ามาได้นะเออและห้าสิบหมุนไปเมื่อห้าสิบหมุนไปเป็นสิบนะเปิดเทอร์โบไปด้วยนะเออ เพื่อนๆ และแปดสิบแปดบาทแล้วไงโอ้โหและสองร้อยแปดสิบหกบาทโอ้โห ไอ้เหี้ยดอกนี้ปังปังไปเลยปังปังไปเลยไอ้เหี้ย combo ดอกเดียว combo ดอกเดียวเป็นไงอะ เป็นไงอะ กูจะมุกตันเลยเหี้ยได้มาเท่าไหร่สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเพื่อนเอ้ย อือหือ เฮ้ย สดชื่น
两倍白板，三倍，
全中，
五倍，
เออมาต่อไอ้แดงลูกพ่อเออห้าสิบบาทยังไงต่อโอ้ย เฮียคอกูแหบไปหมดแล้วไอ้เฮียสองร้อยยี่สิบแปดบาทเพื่อนเออ กำไรตอนนี้มาสองพันเจ็ด ร้อยกว่าบาทแล้วนะสองพันเจ็ดร้อยกว่าบาทแล้วนะเออ ได้เรื่องอยู่นะ ได้เรื่องอยู่นะเออ เธอมาทำให้ฉันรัก เธอต่อเอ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 อ โอ้ my god โอ้ ระปามระปามแล้วยังไงโอ้โหแล้วดอกนี้สี่สิบบาทมาตอนน้องๆไอแดงลูกบอลดอกนี้สี่ร้อยสิบบาท โอ้โห ปังปังไปเลยดอกเดียว สุดยอดไปเลยไหมล่ะ เท่าไหร่ห้าร้อยสิบสามบาทเออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วไงหืมหมดแล้วจ้ะ หมดไปแล้วจ้ะแล้วอีกหน่อยไหมล่ะโอ้โห กูขึ้นเป็น bet ยี่เลยแล้วกันเพื่อน bet ยี่ไปเลย bet ยี่สิบสักสิบหมุนไปก่อน bet ยี่สิบสักสิบหมุนไปก่อนเพื่อนเออ ฮู้ฮู้ ยังไงน้องๆยังไงน้องๆยังไงน้องๆโอ้โห
五条，二条，
三倍，红中，五倍。
โอ้โหและดอกนี้สี่ร้อยแปดสิบบาทเพื่อนโอ้โหเป็นยี่สิบห้าร้อยสิบสองบาทโอ้โหกำไรตอนนี้มาสามพันสองร้อยกว่าบาทแล้ว เออเป็นไงอ่ะสุดเต่งก็ได้แมวสุดเต่งก็ได้แมวเลยเอามาดิน้องๆมาดิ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 มาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเงียบไอ้เหี้ยเงียบมา กูขอสัก สามสิบหมุนไปจบเกมเลยสามสิบหมุนกูพอเลยได้กำไรเท่าไหนเอาแค่นั้นเพื่อนๆเออแต่ตอนนี้กำไรมาสามพันกว่าบาทเอ้ยเหลือสองพันเหลือสองพันเก้าว่ะสองพันเก้าร้อยว่ะเออแล้วยังไงดอกนี้มามามาสี่ร้อยแปดสิบบาทเพื่อน โอ้โห ปังปังไปเลยอืม และกำไรมาห้าร้อยสามสิบหกบาทเพื่อนเลย โอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยอ๋อ และดอกนี้ยังไงยี่สิบบาทแล้วโอ้โหไม่มาต่อเลยซาดนี่ bet ยี่สิบนะโหล bet ยี่สิบนะเฮ้ยโอ้เกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าแล้วยังไงแล้วยังไงอีกสิบหมุนสุดท้ายสิบหมุนสุดท้ายเมื่อเลยสิบหมุนสุดท้ายยังไงโอ้โห ไม่มาเลยไม่มาเลยเฮ้ยโอ้โห อ่ะกูขอกดเศษให้หมดสี่สิบหกบาทเนี่ยเออหนึ่ง สองโอ้โหแล้วมาแล้วจ้ะอือมาแค่ดอกเดียวดอกสุดท้ายหนึ่งสองอ้ำฮึบมาดิน้องๆมาดิแล้วดอกนี้ยังไงไอ้แดงลูกพ่อช่องแรกสวยงาม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบบาท โอ้โห ไอ้เหี้ยดอกเดียวพอกูเลิกเลยกูเลิกเลยเออไอ้เหี้ยเอาดิเอาดิดอกนี้กูมีปังอ่ะเอาดิไอ้เหี้ยเลิกเลยดิ ไอ้เหี้ยเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะกำไรมาเท่าไหร่เบ็ดยี่สิบ หมุนไม่ถึงห้าทีเหี้ยและดอกนี้ได้มา สองพันสามสิบสี่ บาทเพื่อน โอ้โหกำไรตอนนี้มา ห้าพันห้าสิบ บาทเออเอาทุนมาแค่ เออเท่าไหร่วะเพื่อนแปดสิบสามบาทเองเออเป็นไงอ่ะ โหสุดติงนะเออ ก็ ขอจบคลิปเลยแล้วกันเพื่อนก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมหน่อยนะเออเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะ ปักหมุดไว้ให้นะถ้าเกิดใครอยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะเออ มันจะมีบอกเวลาการแตกง่ายแตกเดียวของแต่ละเกมนะเพื่อนแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยแชร์เกมแตกลงในกลุ่มเยอะแยะมากมายหลากหลายเกมเลยเออใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเออก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันเพื่อนใครที่ชื่นชอบผมก็กดไลค์กด subscribe ผมหน่อยอ๋อก็คนคนดูแม่ง หายไปเลยเออก็ไม่ค่อยอยากจะลงคลิปแล้วนะเพื่อนแบบไม่มีกำลังใจไงเข้าใจปะเออก็ไปก่อนละกันเพื่อน bye bye บุยบุยอ่ะบุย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 บาย